มาดูลูกทุเรียนรุ่นแรกกันค่ะ โตขนาดนี้นะคะ ลูกโตขนาดกำปั้นแล้วค่ะ แล้วก็ฝนตกเยอะมากเลยนะคะ สองสามวันมานี้ นี่ค่ะ แล้วก็วันนี้ก็ตกตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ เราก็เลยมาดูค่ะ นี่ ก็ลูกประมาณเท่าลูกกีวีอะค่ะ นี่ค่ะ กำปั้นเด็กๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ อ่า ร่วงเยอะเลยที่เราเห็นดอกเยอะๆนะคะ ร่วงเยอะค่ะ ยังร่วงไม่หมดค่ะ เล็กๆอย่างนี้ก็ร่วงนะคะ ยังไม่ได้แต่งลูก คิดว่าน่าจะไม่ได้แต่งอะค่ะ เพราะว่ามันร่วงเกือบหมดแล้วก็เหลือไว้ ติดต้นดีกว่าค่ะ ที่เราแต่งดอกไปนะคะ บางกิ่งนะ ที่เราแต่งดอกเยอะๆไปเนี่ยค่ะ พอสุดท้ายแล้วร่วงก็เหลือลูกเดียวอย่างเงี้ยค่ะ หนึ่งกิ่งที่เห็นนะคะ บางกิ่งก็เหลืออย่างที่เห็นตรงนี้นะคะ นี่อย่างนี้ค่ะ ก็เหลือลูกไม่สวยเดี๋ยวเราก็แต่งออกอีกค่ะ อ่า ที่สามสี่ลูกแน่นๆอย่างนี้เราก็แต่งออกเลย แต่ถ้ากิ่งหนึ่งเหลือลูกเดียวแล้วไม่สวยยังไงก็ต้องเก็บไว้ค่ะ เพราะว่า อ่า ยังร่วงอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากนี้ ลูกโตกว่านี้เดี๋ยวก็ร่วงอีกค่ะ ก็เลย อ่า ต้องมาดูกันนะคะ ที่มันร่วงเยอะๆก็จะเป็นช่วงที่ว่าร่วงขนาดนี้ค่ะ ลูกขนาดนี้จะร่วงค่ะ นี่ค่ะ บางต้นก็เหลือไม่เยอะนะ บางต้นก็ไม่ติดเลยนะคะ อย่างที่เห็นเลยค่ะ ปีนี้ทุเรียนทั้งฝนทั้งลมมาครบเลยค่ะ บางวันนี่ก็มีแนวโน้มว่าตกอีกหลายวันนะคะ แต่ว่ารุ่นหลังๆที่เป็นดอกไม่ ไม่ ไม่ค่อยติดเลยนะคะ นะคะ จะเหลืออยู่รุ่นนี้นะคะ คิดว่าปีนี้ทุเรียนใต้น่าจะน้อยนะคะ